โอ้ย มันจะขาดแล้ว อย่า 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 ไปเร็วเร็วเร็ว โอ้ย จะเป็นมึงสัวคักเนาะ
มึงเข้าไปได้จังได๋ ให้กูถามมึงเนี่ย
กราบเรียนแฟนคลับของข้าวจ้าวเด้อครับพี่น้อง ตอนนี้ข้าวจ้าวได้จำหน่ายอาหารหมา อาหารแมว และของอื่นๆ เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอีกมากมาย ถ้าพี่ๆ อาหารกำลังสิหมด สามารถสั่งซื้อกับข้าวจ้าวได้เด้อครับ แบบออนไลน์เว็บไซต์ kjpetshop.com หรือสิแอดไลน์สั่งกับข้าวจ้าวโดยตรงได้ที่ @jao99 หรือทักมาทางเพจก็ได้ครับ พร้อมส่งให้ทั่วประเทศเลยครับ อุดหนุนบักหล้าได้เด้อครับ โอ้ จะมันหาแนวไม่
ไปใกล้ มันเข้าไปได้จังได๋ โอ้ย
เอา เบิ่งเอาว่างไว้จังซั่น เอา มันเข้าไปได้เนี่ย เอา เออ โอ้ แม่นเป็นหมาแปลกคักเนาะ อ่ะ มันโดดออกแล้วบ่เนี่ย
เข้าไปได้จังได๋
นี่ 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 เปิดประตูต่อ เปิดประตูต่อ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
โชว์ด้วย
เปิดประตูต่อ เปิดประตูต่อ เออ เนี่ย เนี่ย เนี่ย
ไป เนี่ย
เปิด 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 เปิด
มาแล้ว
เปิด เปิด
สเต็ป
สเต็ป สเต็ป สเต็ป
ปึ๊บ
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 จังหวะอยู่ กำลัง โอ้
กำลังนึกอยู่ คำนวณความคิดอยู่เดียว
หนึ่ง สอง สาม โอ้ย แฮงเบิด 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 เอาเหี้ยอะไร
ไม่ ไม่ ตั้งเข้าไว้
ตั้งเข้าไหมกัน หันพลังมา มาสู่กำลังรวบรวมพลัง กองเชียร์หลาย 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 เออ เอาเร็วๆ เร็วๆ ท่านผู้ชมหลายอยู่ เร็วๆ เร็วๆ เฮ็ดให้เป็นขวัญตานะ คนลุ้นนำอยู่ ตอนนี้มีผู้ชมอยู่ประมาณ 1 ล้านคน วันนั้นมาลุ้นไปด้วยกันนะครับ ว่าหมาผมนี่มันจะสุดยอดขนาดไหนนะครับ สาม สอง หนึ่ง เฮ้ย เชี่ย ไม่ได้นะครับผม
โอ้ กูก็ลุ้นนำอยู่ จังแม่นมึงเก่งคัก
โอ้ ซอยมันเลยเจ้า
เจ้าไปซอยมันเนี่ยเจ้า
มันมีแห้งเลยนะ
เจ้า
เหนียว
ไปซอยมัน อันแนวนี้พ่อเฮ็ดนำบ่ได้ดอกลูก
มันใหญ่
เอา ตั้งสติก่อนสตาร์ท เอา คนลุ้นนำอยู่นี่ เร็วๆ คนเบิ่งเหลือ 900,000 คนแล้ว บ่โดดจักเทื่อนี่
เอา เอา
เอาเลย ตั้งสติ เอา นับให้ 10 9 8 7 6 ต้องซอยมันก่อน วิธี
เออ คืออย่างนี้ใช่ไหม โอเค เมื่อกี้ผมก็ทำแล้ว หรือว่าประตูมันล็อกวะ เออ ต่อยมันไม่ได้อะ เมื่อกี้พลังมันไม่มีอะ พลังมันปีนบ้านไปหมดแล้ววันนี้ ขอนั่งตั้งสติก่อน มีกองเชียร์เยอะแล้วมีคนเยอะแล้วผมไม่กล้าเท่าไหร่แล้วผมเขินมากๆ เลยอะ เออ ขอเวลารวบรวมความคิดอีกนิดนึง พ่อเฮ็ดนำบ่ได้ดอกแนวนั้น พ่อเฮ็ดเป็นแต่มุดผ้าห่มแบบนี้ พ่อเฮ็ดเป็นแต่แนวนี้ นี่ พ่อเฮ็ดเป็นแต่ขวดอย่างเดียวนี่
แนวนั้นพ่อเฮ็ดนำบ่ได้ดอก เฮ้ย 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 เจ้า
ออกจาก
เฮ็ดนำบ่ได้ดอก
งานออกบ่ได้นอนเฝ้าเลย
ออกไม่ได้ก็นอนเฝ้าเลยครับ
โอ้ บ่ได้หรอก
กูไม่ได้ออก ใครก็ไม่ต้องออก
เออ เมื่อกูออกไม่ได้ก็ไม่ต้องมีใครได้ออกเลยวันนี้ งอนให้ประตูอะ ใครมาล็อกประตูวะ แต่ก่อนปกติมันก็ออกได้
ขันประตูไป
เจ้า
ไปแล้วเรา
ยังเบง เอา มันเปิดบ่ได้เนี่ย
มันขันประตูเราไปเปิดซอยมัน
กูเฮ็ดบ่เบง
ไปเปิดซอยมัน
เฮ็ดเบิ่งวิทางนี้กัน
ชอบ
แต่กูถนัดแต่เอาดังดันว่าโดดขึ้นบ่เป็นว่าเบง
เย้
เฮ็ดบ่เป็นว่าบ่ได้ปองปานนั้นว่า
แต่นั้นแต่ดมกับใส่ลิ้นที่
ถนัดแต่ดมกับใส่ลิ้นอย่างเดียวว่าเฮ็ด
เพราะว่ามึงเนาะ
เฮ็ดนำบ่เป็นเด็กแนวนี้ เฮ็ดจั่งใดวะ กูคือเก่งแต่ว่าลูกกูนี่กูเฮ็ดบ่เป็นวะ ออกไหนล่ะบัดนี้ ได้เฮ็ดเป็นแต่ดังดัน นี่เห็นดังดัน นี่เฮ็ดดังดันได้อย่างเดียว
เออ เฮ้อ เฮ้อ ประตู เฮ้อ เออ อ้าว อย่ามามองหน้าแล้ว เออ
เฮ็ดจั่งใดวะ ประตู เบิ่งกูเบ่ง เบ่ง มึงทำท่าเปิดประตูให้กูดู กูสิทำท่าว่ากูเก่ง เฮ็ดเสียงมันเบ่งเลยลูก มัน เอาเลยเบ่ง สาม สอง กูสิทำท่า โอ้ กูคือเก่งแต่ว่า โอ้ กูเก่งแต่ว่า เป็นไงกูเก่งบ่ บักเหนียว กูเก่งบ่ เป็นไงออกเลยมึงบัดนี้ เออ นี่ บอกแล้วเรียกกูเก่ง
แม่มึง
กูจะออกทางพี่ มาเจ้ามา ทางนี้พอ ออกไป ออกไป ออกไปเลย เออ
มา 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 พ่อมาหาผมเร็วๆ มาซัดกันข้างนอกสักทีนึง
แป๊บนึงนะครับ ไปตีกันก่อน ฉากนี้บ่อยากให้คนเห็น